จากฝั่งแดงนะครับ งอนน้อยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็ผู้ท้าชิงเนาะนะครับผมสีแม่นะครับสิทธิ์เสียปุ๊นะครับจากอุบลราชธานี
ครับ พี่เลี้ยงให้น้ำนะชัยนะครับแต่งรถซิ่งนะครับการันตีนะคุณภาพแน่นอนนะครับโดยเฮียหมูหยองนะครับเลสซิ่ง
เดี๋ยวจะขึ้นชกเป็นคู่พิเศษ
สีแม่เราสีแม่เป็นไง
เอาแลหาสีแม่หน่อยสิ
ไม่เห็น
ต่อไปก็จะเป็นคู่
สวัสดีครับ
ง้อกับใคร ใครนะเดี๋ยวเลยอีกคนนึงยังไม่มา คน
นะครับจังหวะรอนะครับหลายๆท่านที่ไม่ได้มาในณเวทีสนามมวยนะครับศึกมวยดีนะครับรถยนต์คุณภาพนักมวยมังกรนะครับสนามมวยอุดรที่นี่นะครับสามารถดูได้จากช่องทางไหนแทนได้บ้างครับเป่าอุดรตอนนี้นะครับ Facebook มังกร
พร้อมเลยนะผมพร้อมไหม อยู่ไหนครับสีแม่
เป็นยังไงดูด้วยตาดูด้วยตานี่เขาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมเสี่ยหยองบอกเอาแค่เส้นแรกก็หนาวหนาวแล้วเส้นที่สองครับ เส้นที่สองเลยครับโอ้โหเส้นที่สองมาแล้วครับผมนี่เป็นยังไงดูให้เต็มตาเสี่ยหยองเป็นไงอ้าวดีกี
ลืมกระจับนะครับ
ใครนักมวยท่านใดที่ยังใส่กระจับคล้องบ่าขาท่านอยู่นะครับยกที่หนึ่งนะฮะ
ถือว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับผม
ครับ กันนะครับผมขอบคุณครับ สามยกครับผมยกที่หนึ่งนะครับคู่นี้จะต่อยในรูปแบบของมวย ไทยสามยกนะครับแน่นอนครับ ขอให้ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับนักมวยแรกได้แก่เจ้าเนื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝ่ายน้ำเงินคือแม่สิทธิ์เสือโป้นะครับดูแล้ว
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอ้ย เอา เอา
การจะตกการจะตก
เออ
การจะตกการจะตก ยกไว้ยกไว้
เออ
การจะตกการจะตก
เอาเออ เอาเว้ยเอาเว้ยเออเออ
เอาละครับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นมวยคู่ดุเดือดอีกหนึ่งคู่นะครับ ยังเดินอยู่เดินไม่ถอยแล้ว
เอา ไปวะ
การ์ดอย่าตก ยกการ์ดไว้ ยกการ์ดไว้
การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก
เออ มัด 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 เออ เออ ยกการ์ดไว้ ยกการ์ดไว้
เออ
ยก
เออ
ระวังการ์ด ยกมือไว้
เออ เออ
ยกที่ 2 นะครับ น้องอุ้งอิงกับน้องสาวพิม ยกที่ 2 เริ่มขึ้นครับผม
เออ ตั้งการ์ดไว้ เออ เตะดิ เตะเลย เตะเลย เตะเลย
เดินใส่ เดินเกมรุกใส่ครับ เข้าไป
เออ เออ
เตะ เตะ เตะ
เออ เออ มันเว้ย เอา เอาเว้ย เตะ เออ เออ เฮ้ย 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 เออ ไป เออ เออ เงาะ เงาะ สู้เงาะ เงาะสู้ เอ
เงาะน้อย
เงาะ
ยกเดียวยกเดียว หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าเขาเป็นใครเขาคือนะครับหนึ่งในนะครับ
ไปเงาะสู้
ภาคเลยเริ่มยกขวาเริ่มซ้าย
ยันไว้ เข้าเลย
เอาเต็มที่เลย
เอาเอาเอาอีก เดิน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  เดินเดิน ไปเดิน เดินเลยเดิน
ยังไงครับผม
ยกแขน
นี้ถือว่า อาจารย์กรรมการเวทีชูมือให้สลายจะตัดนะ
หน้ามืดแล้วน้องคอย
เงาะน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาชนะ แม่สุดเกิดขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ดุเดือดนะครับ วันนี้เขาเสียเข็มขัดแชมป์หนึ่งเส้นนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับที่ก้มกราบไม่ใช่นะครับขาอ่อนเดินไปถึงพอดีขาอ่อน ต้องเย็บนะครับอันนี้ต้องเย็บต้องเย็บ ขออนุญาตเราแพทย์สนามครับแพทย์สนามรบกวนที่เวทีมวยหน่อยนะครับผมนะครับนักมวยนะครับในไฟนี้นะครับ ศึกมวยมังกรรถยนต์คุณภาพนะครับ
เอาเลย
ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ
3 2 ครับ
เล่นะครับเล่มังกรนะครับ 9 สาขาอันนี้ผ่านไปนะมวยคอนเทนต์ไม่กี่คู่ยังเดือดขนาดนี้ใช่ครับผมว่า